สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาอัปเดตฟาร์มชาโรเล่สวยๆนะครับ ผมบอกเลยว่าฟาร์มนี้นะฮะตั้งแต่ผมถ่ายคลิปมาเนี่ย ผมยังให้คะแนนฟาร์มนี้นะครับ สวยเป็นอันดับหนึ่งนะฮะสำหรับชาโรเล่นะนะครับ คะแนนส่วนตัวผมนะครับ พี่น้องนะ คะแนนส่วนตัวผมเองผมให้ฟาร์มนี้สวยที่สุดนะครับสำหรับชาโลเล่แต่ความคิดเห็นของพี่น้องเนี่ยจะบอกว่ายังไงก็แชร์กันเข้ามาครับนะฮะแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับว่าตรงไหนที่มีสวยกว่านี้บ้าง ตรงไหนที่แจ่มกว่านี้บอกมาเลยครับ ผมจะตามไปถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ แต่ว่าฟาร์มเนี้ยก่อนหน้าเนี้ยผมเคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ <coughs> แต่ว่าไม่เจอเจ้าของ ซึ่งวันนี้เนี่ย <coughs> ผมเนี่ยมาเจอกับเจ้าของฟาร์มแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้สอบถามรายละเอียดลงลึกกันบ้างว่าที่นี่เลี้ยงแบบไหนนะครับ ขุนแบบไหนนะทำไมถึงได้มีวัวชาโลเล่สวยๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไปสอบถามพูดคุยเจ้าของฟาร์มกันครับผมนี่ฮะยืนรออยู่ตรงนี้แล้วครับเฮียสวัสดีครับ
ดีครับ
ครับผมเฮียแนะนำตัวนิดนึง
ผมอดุลสบายแท้ครับ
ครับผม
ชื่อเล่นชื่อเอ็ก
ครับผมเสี่ยเอ็กเนาะ
ครับผม
เอ่อเฮียพิกัดที่นี่ที่ไหนครับ
เออหมู่หนึ่งละหารเอออำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองฮะ
ครับ อ่าพี่น้องเอ่อหมู่ที่หนึ่งนะครับตำบลละหารอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
ครับ
เบอร์ติดต่อครับเฮีย
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
ห้าเจ็ดสามแปดสี่ตัวฮะ
ครับ ครับผมตามนั้นเลยพี่น้องเดี๋ยวผมขึ้นซับให้เฮียวงการนี้กี่ปีแล้ว
สิบสิบเอ็ดสิบสองปีแล้วฮะ
สิบสองปีนะพี่น้องนะประสบการณ์ล้วนๆสิบสองปีอ่าตอนนี้กี่ตัวครับเฮีย
ประมาณน่าจะเกือบร้อยตัวได้ฮะ
ประมาณเกือบร้อยตัวนะพี่น้องนะที่นี่นะชาโลเล่ล้วนเลยป่ะครับ
ก็มีบีฟบ้างแองกัสบ้าง
ครับ
บาร์มันนิดหน่อยกำลังจะทำบาร์มันกับบีฟอยู่ตอนนี้
อ่าเพิ่งเพิ่งเริ่มเข้ามาแต่หลักๆก็คือเล่ครับสวยๆทั้งนั้นพี่น้องอ่ะ
ใช่ใช่ เล่ ใช่
เนี่ยให้ให้ดูอีกรอบหนึ่งครับถ้าผมถ้าผมโอเวอร์ไปหรือว่าอวยฟาร์มนี้ทักมาได้เลยพี่น้องแต่ผมบอกได้เลยว่าวัวฟาร์มนี้สวยมากเฮียนอกจากวัวแล้วทำอะไรบ้าง
ก็เมื่อก่อนก็ทำมวยเดี๋ยวนี้หยุดไปแล้ว
อ่า
วงการมวยโควิดเข้าก็เลยหยุด
ครับ มีมวย
ก็เลยเหลือตอนเนี้ย เก็บตัวเลี้ยงวัวไปหนีโควิด
ครับ ตอนนี้ก็คือซุ่มเลี้ยงวัวอย่างเดียว
อืม
นอกจากมวยแล้วยังมีไก่ด้วยใช่ไหมเฮีย
<laughs> มีมีฮะ
อ่า ไก่ชนใช่ไหม
ใช่
ครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับครับ
ไก่ชนก็เยอะไก่ชนก็เยอะฮะไก่ชนเป็นร้อย
ครับ ไก่ชนก็เป็นร้อยพี่น้องสนใจ สายวัวสายมวยสายไก่เนี่ยจะจะมาสายเดียวกันนะพี่น้องถ้าสนใจทักเข้ามาตามเบอร์นี้เลยนะครับเฮียกลับมาเรื่องวัวนิดนึง
ใช่
เอาถามก่อนเลยทำไม เฮียใช้วิธีไหนเลือก เลือกวัวฮะทำไมถึงมีแต่สวยๆอย่างนี้ครับเฮีย
ก็เลือก หลักๆเลยก็ตอนแรกเราก็พยายามเอาที่ ยาวโครงใหญ่ไว้ก่อนเอาที่โครงใหญ่แม่พันธุ์ที่โครงใหญ่ยาวๆไว้ก่อนเราก็ได้
อ่า ครับ
เลือกพันธุกรรมพ่อพันธุ์ที่ง่ายขึ้น
ครับ
เชื้อหลอดเชื้ออะไรมันก็ได้ไปง่ายแต่ถ้าแม่พันธุ์เราเล็กแล้วมัน
อ่า
มันจะต่อยอดลำบาก
ครับผมเนี่ยฮะ ใหญ่ไว้ก่อนนะพี่น้องนะใหญ่สูงใหญ่ยาวหรือถ้าไม่สูงก็ให้ยาวไว้ก่อนใช่ไหมเฮีย
อ่าใหญ่ไว้ก่อน อ่าใช่ใช่
อ่าไม่สูงให้ยาวถ้าไม่ยาวก็ให้ใหญ่
ชาโลเล่เน้นยาว
ครับผม แล้วก็เวลาเอาพ่อพันธุ์มาใส่เนี่ยจะได้เลือกไม่ยากนะครับเฮียบอกนี่คือเคล็ดลับเลยวันนี้มาล้วงลึกเอาเอาความรู้จากเฮียนะครับวันนี้นะแล้ว
ใช่
เรื่องอาหารล่ะครับเฮีย
อาหารก็กินธรรมดาลดต้นทุนให้มากที่สุด ก็หญ้าเนเปียผสมเปลือกมัน
ครับ ปลูกเองไหมเฮีย
หญ้าเนเปียปลูกเองฮะปลูก
กี่ไร่ครับ
ประมาณยี่สิบกว่าไร่
ยี่สิบกว่าไร่อืมกับวัวเกือบร้อยตัวพอไหม
ไม่พอไม่พอกินฮะ
ยังไงก็ไม่พอนะพี่น้องนะยี่สิบกว่าไร่ไม่พอแล้วอะไรเราใช้อะไรเสริมครับ
ไม่พอไม่พอ เปลือกมัน
เปลือกมันล้าง
อ่า
อ่าเปลือกมันล้างเสริมกับกับหญ้าเนเปียฮะนอกนอกจากนั้นมีอะไรอีกไหมฮะ
ใช่ ก็มีอาหารเสริม อาหารแม่งัวเนี่ยวันละหกกิโลหกลูก
ครับ อ่าอาหารแม่วัววันละหกลูกโปรตีนกี่เปอร์เซ็นต์เฮีย
โปรตีนสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์สิบหกเปอร์เซ็นต์
สิบห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องนะลองหาดูครับ
อาหารแม่งัวกินเพื่อให้เสริมก็นิดๆหน่อยให้เสริมน้ำนมเลี้ยงลูกไว้เฉย
ครับถ้าอยากได้ เอ่อหรือว่าอยากจะมีวัวสมบูรณ์สวยๆเหมือนฟาร์มนี้ก็ลองหาดูฮะ ไม่ยากนะครับทุกวันนี้อาหารวัวมีเยอะแยะเฮียตัวนี้สวยมากเลยขอขอดูใกล้ๆเลยครับเฮีย ผมพาพี่น้องดูวัวตัวนี้หน่อยเนี่ยครับ นะฮะ เห็นบอกว่า
จะออกลูกอีกสองวันบีบบีบ
จะคลอดแล้ว ใส่บีฟเข้าไปเหรอเฮีย
บีบฮะ
โอ้โหพี่น้องดูโครงสร้างดู เนี่ยฮะ คอยดูลูกบีฟออกมาเนี่ยจะเป็นยังไง
แองแองกิโล
ชื่อพ่อว่าแองจิโร่ครับบีฟมาสเตอร์เจ้าแองจิโร่นะครับนะ
แองกิโล
โอ้โหแล้วแล้วแม่พันธุ์ตัวนี้เฮียได้มายังไงฮะ
อันนี้ขอพวกเขามา
อืม
ตั้งแต่เล็ก
ขอมาหรือขอซื้อ
ขอซื้อมา
<laughs> ขอซื้อ นึกว่าขอฟรี <laughs> พาผมไปขอบ้าง <laughs> เนี่ยฮะพี่น้องดูนะครับ เอกลักษณ์นะครับ วิธีเลือกวัวเลือกแม่พันธุ์นะฮะ ถ้าไม่ยาวก็ให้สูง ถ้าไม่สูงก็ให้ยาวไว้ก่อน วิธีเลือกชาโลเล่ แต่ตัวนี้ได้ทั้งยาวทั้งสูง
สูงยาวแข้งขาโต
ฮะ ตัวนี้ได้ทั้งยาวทั้งสูงนะครับ สีก็สวย
ตัวจริงจะใหญ่นะตัวจริงใหญ่มาก
เนี่ยฮะ ครับ อยากจะเข้ามาดูมาชม ตัวจริงๆที่ฟาร์มมาได้นะครับ เฮียบอกว่ามาได้นะ เนี่ยครับ
เนี่ยงัวรุ่นเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือน คอกนี้
ครับ คอกเล็กนี่ใช่ไหมฮะอันนี้คือรุ่นหย่านม
ใช่ ใช่หย่านมแล้วเก้าเดือนสิบเดือนที่จะเป็นแม่พันธุ์
อันนี้เฮียจะเก็บไว้ใช่ไหมครับ
เสริมเสริมขึ้นมาเก็บไว้ฮะ
เฮียเฮียเบอร์ที่หูคืออะไรเฮีย
เบอร์ที่เราจะจำง่ายเบอร์ประจำฟาร์มเราแล้วก็ที่ว่าเราจะเวลาฉีดยาผสมเทียมดูแลการปฐมพยาบาลหรือว่าดูแลอะไรเขาง่ายไง
เนี่ยครับ
จำเบอร์ง่ายเพราะว่ามันเยอะจำไม่ไหว
ครับผม วิธีวิธีจำวัวของที่นี่คือติดเบอร์หูนะฮะนะเนี่ยอย่างตัวเนี้ยนะครับ เอส บี ที Farm ศูนย์ศูนย์แปด นะครับ เอส ที บี เอส บี ที ย่อมาจากอะไรครับเฮีย
สบายแท้สบายแท้ฟาร์ม
สบายแท้ฟาร์มนะครับ เป็น เป็น นามสกุลของเฮียนี่เองนะครับ เนี่ยฮะ ตรงนี้เป็น วัวรุ่นรุ่น <coughs> แม่พันธุ์ที่แยกออกมา ชุดนี้จะเก็บไว้ทั้งหมดเลยใช่ไหมเฮีย
นี่ลูก เก็บไปทั้งหมดเนี่ยลูกลูกเขาลูกพ่อพันธุ์เราเนี่ย
อ๋อ คือทั้งหมดนี่คือใช้บริการพ่อพันธุ์เจ้าตัวนี้
ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮีย เฮียขอดูเจ้าพ่อพันธุ์ตัวนี้หน่อยครับเฮีย สวยมากพี่น้องเนี่ยฮะ
นี่ก็ประมาณตันหนึ่งเนี่ยมั้ง
อื้อหือ เฮียบอกว่าน้ำหนักประมาณตันหนึ่ง ตัวนี้ผมก็เคยลงไปแล้วนะฮะรอบที่แล้ว
เต็ม
แต่ว่าผมไม่ ไม่ได้ข้อมูลมากนัก
ยาวสองเมตรกว่า
วัดแล้วใช่ไหมเฮีย
ครับ
ยาว
ประมาณสองเมตรสิบสองเมตรสิบห้า
อื้อหือ ยาวสองเมตร ประมาณสองเมตรสิบห้านะพี่น้องนะ น้ำหนักประมาณตันหนึ่งเฮียบอก เนี่ยฮะ
ลูกลูกอุเตโอ
ลูกอุสเตโอ เจ้าอุสเตโอนะครับนะ นะครับ เดินไปนู่นครับ โอ้โหนะ หลังตรงเป๊ะเลยพี่น้องดูเอาเลย นั่นนะฮะ ดูเลยครับ อ่า ให้ดูเทียบกับตัวเจ้าขนปุกปุยเนี่ยฮะ อ่า ดูเทียบไซส์กันเลย เนี่ย ใหญ่ ยิ้วไข่ครับพี่น้อง ไข่หย่อนยานลูกใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับ ดูหางนะฮะ ดูขา เฮียตัวนี้มีน้ำเชื้อขายไหมเฮีย
ยังไม่เลยว่า
ยังไม่ได้เข้าศูนย์เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองดูลูกเขาอีกชุดหนึ่งถ้าลูกเขาออกมาเกรดเกรดนี้
อ่ะ ครับ
ก็ว่าจะเอาน้ำเชื้อเก็บไว้อะ
อ่า เนี่ยครับ
เพราะว่าถ้าเป็นพ่อพันธุ์ทับจริงอะผมว่าเขาสุดยอดนะผมว่าจะเก็บน้ำเชื้อเดี๋ยว
ครับ
มันหายากเอาไปผสมพื้นบ้านเราเนี่ย
ครับ ตัวนี้อายุเท่าไหร่เฮีย
ธันวานี่ก็ครบห้าปีละ
พ่อพันธุ์ อืม จะครบห้าปีแล้วครับพี่น้องครับเนี่ยฮะ ดูหัวไหล่ครับพี่น้อง ดูช่วงคอ ช่วงหัวไหล่ ตัวเนี้ยผมบอกได้เลยว่า สวยจริงๆนะครับ
มันให้ให้ลูกไม่เพี้ยน
ให้ส่งลูกสวยมากในคอกนี้คือลูกของเขาหมดเลย
ลูกของเขาห้าตัว
เนี่ยฮะ
เนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยลูก
สีออกแดงๆส้มๆนี่ใช่ไหมเฮียลูกเขา
นี่นี่นี่
ตัวนี้
อ่าแล้วก็ตัวนอนนู่น
โอ้ใช่เลยครับพี่น้องครับสี
อ่าแล้วก็ตัวขาวนู่น
ครับ แล้วแม่แม่ล่ะฮะเฮีย
แม่ อันนี้เขาแม่เขายืนอยู่ แม่เขาอยู่ข้างในเลยนะ
อ๋อโน่นฮะตัวแม่พันธุ์
แยกแม่ไปแล้ว
ครับแยกแม่ออกแล้วนะครับนะนี่ครับ โอ้โหสนใจเฮียรับผสมตัวไหม
ไม่ฮะ
ไม่รับ
ครับ
อ๋อเอาเอา
มันขึ้นมันไม่เคยเอาขึ้นรถขึ้นรถยาก
เอาแค่ในฟาร์มตัวเองก็ก็หนักแล้วใช่ไหม
อ่า เนี่ยนี่ก็ลูกมันเนี่ย
ครับเพราะว่าแม่พันธุ์ที่นี่ก็เกือบร้อยตัวนะครับนะ
ใช่
ครับ
แม่พันธุ์ที่ว่าไซส์ไม่ค่อยโตจะให้เขาปี้อยู่เพราะมันดีอยู่แล้ว
อ๋อครับ
อันนี้ ดีเดน
ตัวนี้ที่เฮียบอกนะฮะเนี่ยคือ Beefmaster นะครับ
ทำบีฟสักยี่สิบแม่
อ่าโครงการ อ่าอนาคตเฮียจะเพิ่ม Beefmaster เข้ามาอีกยี่สิบแม่เฮียมองว่าตลาด Beefmaster เป็นไงบ้างช่วงนี้เฮีย
ก็ก็โออยู่นะ
โอ้นะ
ครับ
ครับผม ก็หลายๆฟาร์มเริ่มมีเข้ามาแล้วนะพี่น้องนะ
บีฟ
ครับ Beefmaster ใครที่มองมองอยู่ก็เริ่มเริ่มได้แล้วครับ
นี่นี่ก็ปั้นบีฟมาแล้วเริ่มมาแล้ว
ครับผมเนี่ยฮะ
นะ
นี่ก็ลูก beef ใช่ไหมเฮีย
บีฟอ่ะ เนี่ยลูกแองกิโล
อ๋อ อ๋อนี่ไงลูกแองจิโลพี่น้องเนี่ย นี่คือแม่ของเขานะครับ ส่งลูกไม่ธรรมดาเลยครับดูกล้ามเนื้อดูอะไรเนี่ยมาเต็มเลยดูหลังนะฮะ
นี่ลูกนอบาท
อ๋อนี่ลูกนอบาทครับพี่น้องครับดูครับ
ดูตูด
โอ้โหดู
เกือบสองเดือนละ
ดูท้าย <laughs> นี่นี่วัวยังไม่ถึงสองเดือนนะพี่น้องดูเอา ดูเอาครับส่งความยาวมามาโชว์ก่อนเลย ความยาวมากล้ามเนื้อมานี่ยังไม่ถึงสองเดือนทีดูโคนขานะพี่น้องนะ ดูโคนขาครับดูโคนขาหลังเลย โอ้โห ดูแม่พันธุ์ฮะเนี่ยฮะอย่างที่บอกนะครับนะ ไม่สูงให้ใหญ่ไม่ใหญ่ให้สูงให้ยาวนะครับไม่ใหญ่ให้ยาวแต่ว่าที่เนี่ย ผมว่าได้ทั้งสองอย่างเลยนะเอ่อเฮียเลือกแม่พันธุ์ได้สุดยอดจริงๆครับ
นี่ อันนี้ผสมไปเมื่อวาน
ใส่อะไรไปเฮีย
ใส่ใส่ลาเบนไปเมื่อวาน
อ๋อ
ลาเบน
นี่ครับ
นี่ก็ลูกนอบาท
ตัวนี้ลูกนอบาทอีกอือหือนี่ฮะ นี่ครับดูครับดูลูกนอบาทครับ
มา
หลังตรงเป๊ะเลยพี่น้อง
โชว์น่าดูเลยโชว์ โชว์ฟาร์มน่าดูเลย
<laughs> เกรงตัวใส่เลย
อ่า
อือหือ
อันนี้แม่ใส่ลาเบนไปเมื่อวาน
ครับผม สวยจริงๆพี่น้องฟาร์มนี้ผมบอกเลยว่าคะแนนอันดับหนึ่งในใจผมยังเป็นฟาร์มนี้นะพี่น้องนะสำหรับชาโลเล่
อันนี้สามเดือนละ
ตัวนี้สามเดือนลูกใครเฮียตัวนี้
อันนี้เอ็ดลอง
อือหือพี่น้องอ้าวดูเอาเลยนี่เด็กๆของเฮียนะ แล้วลูกๆหลานๆของเฮียนั้นนะฮะนะครับ
นี่แม่เขาหนึ่งตัวนี้
สวยจริงๆแม่ตัวที่ยืนโชว์อยู่นั่นใช่ไหมฮะ
อ่าใช่แม่
แม่ก็โอเคนะพี่น้องนะ
แม่มันเป็นพันธุกรรมของพ่อพันธุ์มัน
อ่าเห็นบอกว่าเป็น
สิบเอ็ดวันเล่
ชื่อเอาชัดๆเฮีย
สิบเอ็ดวันเล่
สิบเอ็ดวันเล่
อ่าแม่พันธุ์ผม
เป็นสายพันธุ์มาจากไหนเฮีย
สายพันธุ์มาจากเขาทางเขาไม้แก้วของน่าจะเป็นของ เอส เค เขาทำมั้งไม่แน่ใจเนาะ
อ๋อผม
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย เลยลูกสิบเอ็ดวันเล่เนี่ยตัวสุด
ตัวสีขาวเนี่ยนะ
ครับ
แม่เขาคือตัวนั้น
ตัวนู้นตัวแดงนู่นแล้วตัวขาวนี่ ลูกของตัวขาวนู่น สายสิบเอ็ดวันเล่เหมือนกัน
อ๋ออ่าอ๋อสายสายเดียวกัน
ตัวแดงตัวขาวนู่นก็ลูกของตัวแดง
ครับ ตัวขาวนู้น
อ่าอ่า
ลูกของตัวแดงนี้นะฮะพี่น้องนะ
ลูกลูกของตัวแดง อ่า ใช่
แล้วก็
แล้วแล้วตัวขาวนี้ลูกของตัวนู้น
ตัวขาวนี้ลูกของตัวนู้น โอ้โห
อ่า
ไล่มาเป็นทอดๆครับ
ดูสูตรเลย
สุดยอดดูกล้ามเนื้อพี่น้องดู ถ้าได้แม่พันธุ์อย่างเงี้ย ใส่พ่ออะไรออกมาก็สวยนะผมว่านะ พี่น้องดูเอา ผมบอกแล้วว่าฟาร์มเนี้ยผมต้องมาใหม่ให้ได้ ต้องมาอัปเดตให้ได้ แล้ววันนี้ผมได้ทำอย่างที่ใจต้องการแล้วนะครับ นี่ก็คือเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งนั้นเลยนะ พาชมวัวสวยๆ
ครับ
นี่คือลูกหลานของเขาทั้งนั้นนะครับ ที่ยืนอยู่เนี่ยนะ
อ่า
เนี่ยครับ
ก็ไม่อยากจะให้เสียเวลาเพราะงัวเราผสม กินปีเหมือนกันผสมปีเหมือนกันอยากให้เอาดีๆอ่ะ
ครับผม ครับเฮียถามจริงมีขายไหมช่วงนี้
ไม่มีละ
ไม่มีเลยนะพี่น้อง
ครับยังไม่พอยังไม่พอ
ตรงนี้ยังยังไม่พอ
ยังเก็บไม่พอ
ต้องเก็บไปอีกก่อนนะฮะ ยังไม่มีขายนะพี่น้องนะ วันนี้ก็พามาอัปเดตมาชมก่อน
เนี่ย นี่ลูกๆก็หลาน
เนี่ยฮะ ดูครับ เฮียแม่ลูกหลายๆตัวอย่างเงี้ย เฮียป้องกันเลือดชิดยังไงฮะ
ป้องกันเลือดชิดเราก็แยกมีอันนี้มีตัวผู้แค่ตัวตัวใหญ่แค่ตัวเดียวนู่นน่ะ
ครับ ใช้ตัวนั้นตัวเดียว
อ่าถ้าอันไหนเราจะผสมจริงเราก็แยกขึ้นไปให้เขาทับ
ครับ
อันไหนที่เราจะผสมเทียมพี่น้องเขาเราก็ให้อยู่ล้าใหญ่
อื
อันไหนที่ท้องแล้วเราก็ที่จะออก
ม
หกเจ็ดเดือนแล้วก็เราก็แยกเตรียมคลอด
นี่ฮะ เนี่ยฮะ อันนี้คือเตรียมคลอดแล้วก็คลอดใหม่อยู่โซนนี้
อ่า บำรุงเตรียมคลอด
ครับที่นี่บอกได้เลยว่าจัดโซนเป็นสัดเป็นส่วนมากนะครับ โซนผสมอยู่ข้างบนนู่นนะฮะ อ่า รวมกันไว้นะครับ พ่อพันธุ์ตัวเดียวแล้วก็แม่พันธุ์สักสี่ห้าตัวพร้อมผสมตัวที่เป็นสัตว์แล้ว แล้วยังมีโซนนั้นที่บอกว่า สิบเดือน
โอ้ย
สิบเอ็ด เดือนแยกออกมานะครับ เป็นลูกหลานที่หย่านมแล้ว
นี่
แล้วก็
อันนี้อันนี้ท้องเจ็ดเดือนละ
ครับ เก็บไว้ทำแม่พันธุ์ต่อไป แล้วโซนใหญ่ๆนี่คือโซนรวมเนี่ยฮะ โซนนี้เป็นโซนรวมที่ พอโตๆแล้วเหมือนกัน แล้วตรงนี้ท้องแก่ใกล้คลอดใช่ไหมเฮีย
ใช่
ตรงนี้ท้องแก่ใกล้คลอดนะครับพี่น้องครับ
อ่า
อ่ะนี่ฮะ นี่คือการจัดจัดระเบียบของฟาร์มนะครับ เฮียภายใต้พื้นที่เท่าไหร่ฮะตรงนี้
พื้นที่เล้าประมาณนัก ไม่น่าจะเกินสองไร่อะ
ครับผมก็ราวๆประมาณสองไร่นะฮะ
ไร่กว่า สองไร่
หมากัดไหมครับ
ไม่กัดไม่กัด
<laughs> เนี่ยครับดูอันนี้คือเลี้ยงลูกอ่อนนะฮะ
เนี่ยลูกอันนี้ ลูกอ่อน
เลี้ยงลูกอ่อนเนี่ยดูแม่พันธุ์ของเฮียโอ้ยแต่ละตัวผม
อันนี้ลูกบีฟ
วันนี้ผมสะใจมากเลยพี่น้อง ได้มาชมแล้วก็ได้สัมภาษณ์เจ้าของฟาร์ม วันนี้มาคราวที่แล้วเจอแต่เจอแต่คนงานนะฮะ
อันนี้ลูกอ่อน อันนี้รอคลอด
อันนี้ตัวนี้ก็รอคลอด ตัวนี้ก็เลี้ยงลูกอ่อนเนี่ยครับ แบ่งโซน ตรงนี้เฮีย อาหาร ตรงนี้คือหญ้าเนเปียถูกไหมเฮีย
อาหาร ใช่หญ้าเนเปียผสมเปลือกมันผสม ไซเลส
ครับ
เปลือกคือให้
แล้วก็หมักไว้อย่างนี้
ให้หมักเขาให้หอมๆหน่อย
อ่า
เพราะไซเลสถ้าเราไม่เอาไซเลสใส่มันจะเหม็นอับ
ระยะเวลาในการหมักนานเท่าไหร่อะพี่พี่น้องถามมาเยอะ
ไม่ก็คือ เราผสมไปกินไปอ่ะเนี่ยก็หมักไว้เงี้ยจะกินจนหมดผสมไปก็กินไปได้เลย
อันนี้อายุประมาณเท่าไหร่เฮียตรงกองนี้
อันนี้สามวัน
สามวันสีจะเป็นแบบนี้แล้ว
อ่า
อันนี้แค่ วันแรก
อันนี้วันแรก
อ๋อสีจะเป็นแบบนี้นะพี่น้องนะ
อ่า
เริ่มสองสามวันก็กินได้เลยใช่ไหมเฮีย
กินได้เลยกินได้เลยฮะ
อ๋อเนี่ยครับ
ก็หมักหมักไปกินไป
หญ้าเนเปียเปลือกมันล้างแล้วก็
เปลือกมันล้าง ไซเลสเง่าสับปะรดเง่าสับปะรด
ไซเลส เง่าสับปะรดนะครับนะสามสี่อย่างรวมๆกันครับ
เนี่ยถ้ามีหญ้าเยอะก็เน้นหญ้าเยอะ
ครับผม
เพื่อลดต้นทุน
อ่ามีหญ้าเยอะก็ใช้หญ้าเยอะได้นะครับโซนนี้โซนอะไรเฮีย
ก็แม่พันธุ์เหมือนกันฮะ
ครับผมนี่แม่พันธุ์นะฮะ
อันนี้อันนี้ลูกอเมริกา
โอ้ เนี่ยครับ
นี่ลูกเขาสองเดือนละ
ครับดูดูดูลูกสองเดือนกำลังกินนมอยู่พี่น้องเอ้ยเนี่ยฮะ ดูครับ
แม่แม่เป็นสัตว์ละ
และแม่เป็นสัตว์แล้วด้วยลูกยังดูดนมอยู่เลยพี่น้องแสดงว่าวัวที่นี่เนี่ยสมบูรณ์จริงๆนะครับนะ
ครับ
นะฮะ
เพราะเพราะเพราะส่วนมากผมจะพอเขาออกออกลูกเลยผมจะล้างมดลูกเลย
เฮีย ครับ เขาบอกว่าชาโลเล่เนี่ยเป็นสัตว์เร็วมากถูกไหมเฮีย
ใช่
อืม นี่ปีต่อปีเลยไหมเออปีละตัวละตัวเลยไหม
ใช่ ตัวเลย
ครับครับครับ
ถ้าเลยอันนี้พอออกลูกวันนี้พรุ่งนี้ก็ล้างมดลูกแล้ว
อืม เพื่อที่จะรอ
อ่าให้ให้มดลูกเขาเข้าเข้าอู่เร็วที่สุดอ่ะ
ผสมต่อไป ครับ เนี่ยฮะดูเอาครับ ไม่ถึงสองเดือนนะฮะลูกตัวไม่ถึงสองเดือน ครับผม แล้วยังมี
นี่นี่บีบ
ดูบีฟตัวนี้
นี่ผสมไปอาทิตย์หนึ่งละ
ดูพี่น้องเอ้ยเนี่ยฮะ
นี่อันนี้แองกิโลเหมือนกัน
เนี่ยครับ
นี่ลูกแองกิโล
นี่ นี่ลูกลูกลูกสาวป่ะเฮีย
ลูกสาว
ลูกสาวแองกิโลครับ
ตัวเมีย
นะฮะนี่แม่เขา
นี่ แม่เขาลูกตัวแรก
โอ้โห
อันนี้ก็ลูกสิบเอ็ดสิบเอ็ดวเล่ลูกอีแม่เท่าอ่ะลูกแม่ใหญ่
อ๋อครับเนี่ยฮะ ดูครับส่งลูกไม่ไม่เพี้ยนเลยนะฮะส่งลูกสวยๆทุกตัวเลยแม่พันธุ์ตัวนี้
ใหญ่ใหญ่ฮะดูขาดูแข้งใหญ่
ครับ เนี่ยแม่พันธุ์ตัวนั้นขายไหม
ตัวไหน
ตัวนั้นแหละฮะ
ฮะ
ตัวสิบเอ็ดวันเล่ครับ
ตัวใหญ่เหรอ
ครับ
ไม่ขายฮะ
<laughs> ผมถามเผื่อพี่น้องนะเพราะว่าส่งลูกทุกตัวที่ผมเห็นมาเนี่ยแบบโอ้โหสวยแล้วก็แบบไม่เพี้ยนจากแม่เลยนะฮะ
ครับ
สุดยอดเลยครับแม่พันธุ์ตัวนี้
นี่ก็นี่กับบีฟผสมบีฟชุดนี้บีฟหมด
อืมครับ
มนให้บิ๊กโจลูกนี้
ครับนี่ก็ใส่บีฟเข้าไปนะฮะ
ให้มัน อันนี้อันนี้ก็ลูกสาวไอ้ตัวพ่อพันธุ์เนี่ยเนี่ยมนให้ลูกไง
ตัวสีขาวนั่นใช่ไหม
สีขาวไม่ใช่ตัวนี้นะตัวนู้น
ครับครับ นี่ฮะ
มนโอ้โหงั้นมันไม่ลุกหรอก
อือหือดูสิครับ ลูกสาวของพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มนะฮะ
ไม่ลุกหรอก
แม่แม่ตัวไหนเฮียตัวนี้
แม่มันตัวนู้นตัวแรกน่ะตัวขาว
อ๋อ ดูครับ กี่เดือนครับตัวนี้
ฮะ
กี่เดือนครับอายุ
ตัวนี้เก้าเดือนฮะ
ดูครับพี่น้อง ผมชอบมากเลย
เพิ่งแยกจากแม่เขามาเขากินนมแม่เขาไม่ไหว
ตัวขาวตัวนี้ใช่ไหม
ตัวขาวครับแม่ก็ท้องสามเดือนละ
เนี่ยฮะ <coughs> กินนมเยอะนะฮะ ลูกแม่ก็จะซุดไปหน่อยนะฮะ
สี่สี่เดือนแม่เขาท้องสี่เดือนแล้ว
ครับผม ก็เลยแยกออกมาเนี่ยครับ โอ้โห
ดูหน้าดูหน้า
ครับ อ่ะ ดูหน้าหน่อยนี่ฮะ
พ่อพันธุ์สมจริงอ่ะมันไม่น่าเชื่อมันจะใช้ได้อ่ะ
ครับผม ดู ดูหน้าครับ ดูจมูก นะฮะ จมูกชมพู หัวขน หูขน นี่คือเล่เลือดสูงเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ยฮะ ดูเอานะครับ เนี่ยครับ โอ้โห สวยจริงๆดูครับ
แหมแล้วโชว์นะดูเลยดู
ดูครับ ดูครับ เล่นกล้องเลยฮะ
อืม
โอ้โห
เขาเชื่องจัดไง
สวยมากๆ พี่น้องเอ้ย เนี่ย ใครได้มีแม่พันธุ์เก็บไว้เนี่ย
อืม
ถือว่ามีเป็นขุม เป็นขุมทองดีๆนี่นะฮะ เป็นขุมทรัพย์สมบัติดีๆนี่เอง
อ่าใช่
แม่พันธุ์ตัวที่เฮียมี
อันนี้ผสมบามันไป
อ๋อ นี่ครับ ตัวนี้ใส่บาร์มันเข้าไป อืม เนี่ยรถโชว์แล้วครับอ๋อ
บามัน
ใส่พ่อไหนครับป้าเฮีย
ไอ้ทูบาโด
ทูบาดอร์
ทูบาโดทูบาดอ
อ่าครับ ครับ โอ้ ตัวนี้ก็โครงสร้างได้
อีก ตุลาออก
ครับผม เทาโบ๊ทนะฮะ พี่น้องตัวนี้
ครับ
เลือดประมาณไหนเฮีย
ตัวนี้จริงๆแล้วต้นเหล่าเขามาผมซื้อเขามาตัวเล็ก คือเขามีใบเพชรด้วยนะรุ่นร้อยนะตัวเนี้ย
ครับ อ้าวเหรอ
ครับ แต่ผมตอนเล็กๆเขากระแงงมากเลย
อ๋อ
เหมือนงัวป่วยอ่ะตอนเล็กๆอ่ะ
ครับ ครับ โอ้
แล้วทีนี้
พอมาอยู่กับเฮีย
ผมเอามาเออผมเอามาดูแลบำรุงเขาเขากลับใหญ่ยังไงผมผมก็ไม่แน่ใจ
ครับ ดูเอาฮะ นะครับ
เอามาตอนแรกโอ้โหโทรม
เอาง่ายๆ มานี่จะรอดแหล่ไม่รอดแหล่ใช่ไหม
ถูกถูก
<laughs> ดูฮะ พอมาอยู่กับเฮียแล้วครับ แข้งขาส่วนสูง แล้วที่สำคัญโบ๊ทด้วยฮะ ส่งลูกนี่ไม่ธรรมดาครับ วัวโบ๊ทครับ
ดูหางยาวลากดินน่ะ
ครับผม ดู ดู ดูผู้หางนะพี่น้องนะ อ่ะ นู่นนะฮะ ลากพื้นไปเลย เดี๋ยวคอยดูลูกนะครับพี่น้องครับ มีโอกาสผมจะเข้ามาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ
อ่า
ถ้าเฮียอนุญาต
เออเดี๋ยวเดี๋ยวออกลูกเดี๋ยวออกลูกจะเป็นตัวเมียเดี๋ยวเรียกมาดูตัวเนี้ย
ครับ ถ้าเฮียอนุญาตผมมาแน่ๆ
ผมผมคิดว่าน่าจะ น่าน่าจะสวย
ครับผม
อืม
นี่ก็สวยๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยฮะ วันนี้พาชมแบบจุใจเลยนะพี่น้องนะ เนี่ยครับ โอ้โห ดูบัวฟาร์มนี้ โซนนู้นล่ะฮะเฮีย
ตัวนู้นจะเป็นงัวงัวตัวเมียกับงัวที่แยกมาฮะ งัวแยกมาจากข้างล่างจะเป็นงัวตัวผู้
ครับ อ่า
ที่หย่านมแล้ว
ครับผม
คืออยู่เดี๋ยวก็จะ ทะเลาะกันก็เลยแยกมาอยู่
อ๋อก็แยกออกมานะครับ เนี่ยก็แตกแขนงออกมานะครับนะเป็นไซส์รุ่นๆ
ใช่ ใช่
มีทั้งผู้ทั้งเมียเลย
ครับแต่ซ้ายนี่ก็จะเป็นตัวเมียทั้งนั้นเลย
แต่ก็ยังไม่ ไม่ ไม่ขายใช่ไหมเฮีย
ไม่ขายนะ
ยังไม่ขายนะพี่น้องนะ เดี๋ยวขุนอีกหน่อย
แต่พวกตัวผู้นี่ขายได้ตัวผู้นะถ้าตัวผู้ผมขาย
ครับ อ๋อ ถ้าตัวผู้มีแบ่งนะพี่น้องนะ
อ่าตัวผู้ขาย
ครับ ราคายังไงโทรมา โทรมาคุยดู หรืออยากจะเข้ามาดูก็พิกัดตามที่บอกเลย
อันนี้จะเป็นลูกหย่านมเหมือนกัน
นี่ก็สวยอีกตัวหนึ่งโอ้โหนี่มันแบบ ศูนย์รวมเล่สวยงามอยู่นี่เลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ฮะ ดูครับ อือหือใครมีแบบนี้นะ ผมว่าถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะมานอนเฝ้าเลยฮะเนี่ยผมจะไม่ไปไกลเลยเนี่ยครับสวยๆทั้งนั้นฮะ ดูครับ
นี่แองกัส
อืมนี่ครับนี่แองกัสนะครับเนี่ยฮะพวกรุ่นรุ่นเนี่ยครับอ่า
ท้องหมดแล้วเนี่ย อันนี้ท้องหมดแล้วนะผม
ฮะ ท้องแล้วเหรอ
อ่าอันนี้เขาปีกับแปดเดือนละ
อ๋อเนี่ยฮะ ข้อดีของชาโลเล่คือ เป็นสัตว์ไวท้องไวนะครับนะปีกับกี่เดือนนะเฮีย
อ่า แปดเดือน
ปีกับแปดเดือนก็ประมาณยี่สิบเดือน
อ่า
ครับผมยี่สิบเดือนได้แล้วนะครับนะท้องท้องประมาณกี่เดือนแล้วเฮียเนี่ย
ท้องประมาณสองเดือนแล้ว
ครับผมโอ้โหนี่ฮะ
เพราะโครงสร้างเขาใช้ได้เลยไงก็เลยเราผสมเขาได้
ครับ ครับ
ดูมันเราต้องดูโครงสร้างเทียบด้วย
ครับ อ่าครับผม
ถ้าบางทีปีกับแปดเดือนปีกับหกเดือนถ้าโครงสร้างเขาไม่ได้เราก็ต้องปล่อยให้มันอีก
ครับครับอืม
ถ้าขนาดนี้เขาได้กว่า เขาจะคลอดอีกเก้าเดือนก็
ครับ
กำลังดี
พี่น้องดูนะฮะดูสภาพคอกพี่น้องเลยสะอาดสะอ้านจริงๆนะฮะการจัดการของที่นี่ถือว่า
กลิ่นไม่มีนะ
โอเคเลย
นะ กลิ่นไม่มี
ไม่มีเลยผมกำลังจะพูดต่อนะฮะว่าผมยังไม่ได้กินขี้วัวสักสักสักนิดหนึ่งเลยพี่น้องนะเฮียมีวิธีอะไรบอกบอกพี่น้องหน่อย
ไม่ผมไม่ใช่ไม่ไม่น่าจะมีวิธีน่าจะเป็นที่ต้นไม้เนี่ยแหละ
อ่า
น่าจะเป็นต้นไม้เขาดูดซับหมดแล้วต้นไม้เยอะ
ธรรมชาติบำบัด
อ่า
เนี่ยครับ
ต้นไม้เนี่ยต้นไม้เนี่ยมีส่วน
สวน ตอนนี้คือป่าเบญจพรรณนะครับนะมีทุกสายพันธุ์เลยนะพี่น้องครับ
ใช่ สักประดู่พยุงยางนามะค่ามงทุเรียน
โอ้โหครบสูตรเนี่ยครับ <coughs> เฮียไม่ได้ใช้สารไม่ได้ใช้เอ่ออะไรเลยใช่ไหม
ไม่เลยฮะ ทุเรียนจะออกลูกแล้วไม่เคยฉีดยาเลย
ครับ ใช้ทำฟาร์มนี้ใช้แบบปลูกต้นไม้ไว้รายล้อม
อืม
เพื่อให้เขาดูดซับกลิ่นนะครับดูดซับ
พวกขี้งัวที่ไหลลงไปก็เข้าตามร่อง
ก็เป็นปุ๋ยให้เขาอีก
อ่าเข้าน้ำน้ำขี้งัวก็เข้าตามร่อง
เนี่ยฮะ ครับนี่คือระบบนิเวศโดยแท้นะครับแบ่งกันใช้
อ่ะไม่มีกลิ่นจริงๆนะ
ครับผมต้นไม้ก็ดูดกลิ่นไปแต่ว่าต้นไม้ก็ได้สารอาหารจากขี้วัวพวกนี้ครับนี่คือการจัดการฟาร์มอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะซึ่ง ใครอยากจะ เรียนแบบใครอยากจะเข้ามาดูงานใครอยากจะซื้อขายวัวฟาร์มที่นี่ ที่นี่นะครับไม่ได้ขึ้นตรงกับ กลุ่มใดที่นี่ขายอิสระขายเอกชนขายได้ทั่วประเทศ
เอกชน ทั่วโลก
นะครับขายได้ทั่วโลกด้วยเฮียบอกนะฮะ <coughs> ขายให้ทั่วโลกขอแค่สนใจนะครับทักเข้ามา
อ่า
พูดคุยได้สอบถามได้นะครับผมบอกเลยว่าชาโลเล่ที่นี่ สวยที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาเอาละครับเฮียช่วงสุดท้ายขอให้เฮียฝากอะไรถึงพี่น้อง เอฟ ซี และพี่น้องเกษตรกรนิดนึงครับ
ครับทำอะไรก็แล้วแต่ครับตั้งใจอย่างเดียวแล้วก็อย่าไปท้อ สู้อย่างเดียวครับแล้วจะประสบความสำเร็จ
ครับ ครับผมเนี่ยฮะสั้นๆแต่ได้ใจความหนักแน่นนะครับเนี่ยฮะพูดน้อยแต่ต่อยหนักนะครับ ถึงได้มีวัวสวยๆเป็นร้อยๆตัวอย่างนี้ครับ ตั้งแต่ที่ถ่ายมาเนี่ยผมยังไม่เจอตัวไหนที่ขี้เหร่เลยฮะมีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นครับ เอาละครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เหมือนเดิมครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจพูดจาภาษาวัว และที่สำคัญอย่าลืมนะครับคอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะครับนะ จะติจะชมอะไรได้หมดยินดีมาก สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ